สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Man United ครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับออกมาคอนเฟิร์มว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ต้องการที่อยากจะเก็บ สอง กองหลังเอาไว้อยู่กับทีมต่อไปนะครับ ก็คือวิกตอร์ รินเดลอฟกับทางด้านอารอนแวนบิสซาก้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีประสบปัญหาอย่างหนักนะครับในแผงกองหลังนักเตะดีก็สลับกันเจ็บ เรียกว่าใช้งานกันได้ไม่เต็มที่ครับ ฤดูกาลนี้นี่เปลี่ยนนักเตะเซนเตอร์แบ็กนักเตะแบ็กซ้ายแบ็กขวาดีเป็นว่าเล่นครับสำหรับทางด้านเอริกเทนฮากเป็นหนึ่งในสาเหตุนะครับที่ทางด้านเอริกเทนฮากออกบอกว่าทำให้ทีมนี่ ยังไม่สามารถที่จะทำผลงานได้อย่างคงเส้นคงวาเพราะว่านักเตะมีปัญหาอาการบาดเจ็บเยอะเหลือเกินหลักๆเลยก็น่าจะเป็นทางด้านลิซันโดมาร์ติเนสครับเซนเตอร์แบ็กตัวสำคัญครับ แมนยูมีข่าวเรื่องจะปล่อยนักเตะในตำแหน่งกองหลังออกจากทีมหลายต่อหลายคนนะครับนำโดยทางด้านราฟาเอลวารานราฟาเอลวารานนี่ล่าสุดก็ปฏิเสธโอกาสที่จะย้ายไปเล่นในลีกของซาอุนะ ฝั่งของเรอัลมาดริดก็นิ่งๆไปแล้วครับซาอุก็ไม่ไปครับราฟาเอลวารานนี่เดี๋ยวดูนะครับว่าจะมีข้อเสนอจากทีมไหนยื่นเข้ามาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าอันนี้มาดูเรื่องสถานการณ์ของทางด้าน อารอนแวนบิซาก้ากับวิกตอร์รินเดเรฟนะครับโดยฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับได้เขียนในคอลัมน์ของเขาว่ารินเดเรฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พวกเขาต้องการที่อยากจะให้รินเดเรฟเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์ทั้งในปัจจุบันและอนาคตดังนั้นผมมีความมั่นใจนะว่าพวกเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับ ในขณะเดียวกันสัญญาฉบับใหม่ของอารอนแวนบิซาก้าก็ยังคงมีการพูดคุยกันอยู่เพราะว่าพวกเขาต้องการที่อยากจะ offer สัญญาระยะยาวให้กับนักเตะคนนี้ไม่ใช่แค่การต่อสัญญาหนึ่งปีนะมี option ขยายได้หนึ่งปีนะครับไม่ต้องการอยากจะใช้ตรงนั้นครับต้องการอยากจะให้อารอนแวนบิซาก้าเซ็นสัญญาระยะยาวไปเลยซึ่งมันก็เหมือนกับที่พวกเขาทำกับดาโลนะครับ ในเคสของดาโลก่อนหน้านี้ก็มี option ขยายได้หนึ่งปีแต่ว่าพวกเขาต้องการที่อยากจะยื่นสัญญาระยะยาวนะครับ เคสของอารอนแวนบิซาก้าก็เช่นเดียวกันครับก็จะมา step เดียวกับกับทางด้านเดียโก้ดาโลตอนนี้ยังคงมีการพูดคุยกันอยู่ระหว่างฝั่งของแมนยูกับฝั่งของทางด้านอารอนแวนบิซาก้า ก็น่าจะเคลียร์อีกแล้วครับสองนักเตะครับก็ทั้งทางด้านวิกตอร์รินเดเรฟกับอารอนแวนบิซาก้าก็คงจะอยู่กับทีมต่อไปครับ อีกหนึ่งนักเตะครับอองโทนี่มาร์เซียลครับ เอริกเทนฮากออกมายืนยันนะครับว่าอองโทนี่มาร์เซียลนี่จะอยู่กับสโมสรต่อไปจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาลเป็นอย่างน้อยซะด้วยอะไรกันเนี่ยตอนแรกบอกว่าเดือนมกราคมนะครับอองโทนี่มาร์เซียลถ้าหากมีข้อเสนอที่น่าสนใจเข้ามาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่พร้อมจะปล่อยออกจากทีมแต่ตอนนี้นะครับขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าอะไรที่ออกมาจากปากของเอริกเทนฮากนี่น่าจะเชื่อถือไม่ค่อยได้แล้วล่ะนะครับเพราะว่าอนาคตของเขาเองนี่ก็ไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันนะครับอาจจะไปพร้อมๆกันกับนักเตะหลายๆคนก็ได้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากแพ้แอสตันวิลล่าขึ้นมาครับ อองโทนี่ มาร์ซิยาลโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากผลงานที่น่าผิดหวัง แต่ว่าเอริกเทนฮากยืนยันว่าหัวหอกชาวฝรั่งเศสนี่ยังไม่พร้อมนะครับสำหรับการเจอแอสตันวิลล่า Boxing Day โดยยังไม่ได้ลงเล่นให้กับแมนยูอีกเลยนับตั้งแต่ถูกเปลี่ยนตัวออกระหว่างเกมที่พ่ายคาบ้านต่อบอร์นมัธไป สาม ประตูต่อศูนย์ตั้งแต่วันที่ เก้า ธันวา แน่นอนว่าเรามีข่าวผมจะแจ้งให้พวกคุณทราบเองแต่ว่านั่นไม่ใช่เป้าหมายซึ่งสัญญาของเขานี่จะหมดในฤดูกาลนี้นะครับแต่ว่าแมนยูมีออปชั่นที่จะขยายได้อีกหนึ่งปีแต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ยังคงนิ่งๆอยู่ในขณะที่เอริกเทนฮากนี่ยังคงต้องการอยากจะให้นักเตะคนนี้อยู่กับทีมต่อไปครับยังไม่ต้องการจะให้เขาออกจากทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ อองโตนี่ มาร์ซิยาลนี่ลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วทั้งหมด สิบเก้า เกมนะครับในทุกรายการทำไปได้แค่ สอง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์เท่านั้นเอง ในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี่คาดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะไม่คึกคักเท่าที่ควรนะครับแต่ว่าทางด้าน The Express ครับสื่อชื่อดังในอังกฤษนี่ก็ได้ออกมาแนะนำแมนยูนะครับเอริกเทนฮากว่าต้องทำยังไงบ้างครับในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ อย่างแรกเลยแน่นอนครับคือจำเป็นจะต้องไปหาซื้อนักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าครับอันนี้เป็น emergency เลยนะครับเป็นอะไรที่มันฉุกเฉินมากๆนับตั้งแต่แมนยูไม่มีคริสเตียโนโรนัลโด้ครับแนวรุกนี่ไร้ประสิทธิภาพแมนยูก็พยายามที่จะหาทางออกหาทางแก้นะครับไปยืมทางด้านแว็กเฮิร์สมานะครับไปซื้อทางด้านรัสมุสฮอยลุนมานักเตะที่มีอยู่ในทีมนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่สามารถจะช่วยเหลือทีมอะไรได้เลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นจะต้องทำนะครับถ้าหากไม่สามารถจะไปซื้อนักเตะได้นะในเดือนมกราคมก็อาจจะจบลงด้วยการไปขอยืมตัวแต่อย่างไรก็ตามทางด้านฟาบริซิโอโรมาโน่ก็ออกไปยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ได้มีการพูดคุยกับเอเย่นต์ของ สาม นักเตะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านกิราซี่ ติโมแวกเนอร์รวมถึงทางด้านมาเลนและน่าจะมีอื่นๆอีกมากมายครับแมนยูดีจำเป็นครับที่จะต้องหานักเตะศูนย์หน้าเข้ามาโดยเร่งด่วนครับนี่คือสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องเร่งทำอย่างแรกเลยนะครับในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ อย่างที่สองเรื่องของทางด้านคาเซมิโร่ครับ คาเซมิโร่นี่ก็มีข่าวเหมือนกันนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่พร้อมที่จะรับฟังทุกข้อเสนอที่จะมีเข้ามาในเดือนมกราคมอาจจะได้ย้ายไปเล่นในลีกของทางด้านซาอุแต่ว่าหากพิจารณาโดยภาพรวมแล้วแมนยูยังไม่ควรจะปล่อยทางด้านคาเซมิโร่ออกจากทีมครับเพราะว่าดอนนี่นี่ก็กำลังจะย้ายไปอยู่กับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอยู่แล้วนะครับในรูปแบบของการยืมตัวหนึ่งมกราคมนี้ ถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ปล่อยคาเซมิโร่ไปก็ลองคิดคิดสภาพดูนะครับว่าเอ้า ถ้าหากนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์มีปัญหาการบาดเจ็บเพิ่มขึ้นมาล่ะนะครับเกมการแข่งขันมันยังมีอีกเยอะนะโอเคทั้งในพรีเมียร์ลีกรวมถึงทั้งใน เอฟ เอ คัพด้วย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่อาจจะมีขนาดทีมที่ใหญ่ไม่เพียงพอครับคริสเตียนเอริกเซนก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วในขณะที่อัมราบัตแล้วแต่นะครับบางช่วงก็ฟอร์มดีบางช่วงก็ฟอร์มไม่ดีครับเพราะฉะนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรจะเก็บทางด้านคาเซมิโร่เอาไว้อยู่กับทีมไปจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาลนี้แล้วหลังจากนั้นครับค่อยปล่อยเขาออกจากทีมไปตอนที่แมนยูดีสามารถจะไปซื้อนักเตะคนอื่นเข้ามาทดแทนได้ และประการที่สามครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จำเป็นจะต้องรีบขายนักเตะออกจากทีมให้ได้มากที่สุดในเดือนมกราคมในวงเล็บพวกที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมนะครับซึ่งเราก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่ามีใครบ้างที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของแมนยูครับนำโดยทางด้านเจรันซันโชครับอองโทนี่มาร์คเซียลแอนโทนี่นี่เขาควรจะไปด้วยนะครับ ราฟาเอลวารานอันนี้ก็มีข่าวอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับอย่างน้อยแมนยูนี่ควรที่จะขายนักเตะให้ได้นะครับสองคนเป็นอย่างต่ำเพื่อที่จะเอาเงินตรงนี้เนี่ยเอามาใช้จ่ายได้บ้างครับถ้าหากแมนยูไม่สามารถจะขายใครเลยนี่โอกาสที่จะไปดึงนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะนะเพราะว่าอาจจะโดนกฎ Financial Fair Play จำเป็นจะต้องขายซูเปอร์สตาร์ครับออกจากทีมให้ได้สักสองคน และเอาเงินตรงนั้นเนี่ยมาลงทุนเบื้องต้นก่อนก่อนที่จะไปลุยอีกครั้งหนึ่งครับในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นั่นคือสิ่งที่ทางด้าน Express ครับออกมาแนะนำครับสแตนคอลิมอร์นะครับอดีตนักเตะของทางด้านแอสตันวิลล่าครับออกมาปล่อยมุกแต่ว่าแฟนแมนยูคงจะไม่ฮาครับ หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีข่าวนะครับว่าต้องการอยากจะได้ตัวทางด้านโอลี่วัตกินส์นักเตะศูนย์หน้าฟอร์มฮอตของแอสตันวิลล่า แต่แล้วก็ตามนะครับสแตนคาริมอร์บอกนะครับว่าถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการอยากจะได้โอลี่วัตกินน่ะเหรอก็คงมีอยู่แค่ทางเดียวเท่านั้นก็คือพวกเขาจะต้องควักกระเป๋าหนึ่งร้อยล้านปอนด์และเอามาคัสแรดฟอร์ดครับเข้ามาแลกพวกเขาจึงจะมีโอกาสได้ทางด้านโอลี่วัตกินโหมาคัสแรดฟอร์ดนี่ถ้ามีการย้ายทีมเนี่ยก็ระดับหนึ่งร้อยล้านนะครับเท่ากับว่าประเมินราคาของโอลี่วัตกินเอาไว้สูงถึงสองร้อยล้านปอนด์ครับแต่ว่านี่มันเป็นเรื่องโจ๊กครับแต่ว่าโจ๊กที่เรียกว่าแมนยูขำไม่ออกแล้วครับ ฤดูกาลนี้นี่โอลี่วัตกินกดไปแล้วสิบสี่ประตูแล้วนะครับแล้วก็ทำได้อีกแปดแอสซิสต์ในทุกรายการแต่ว่าถ้าหากนับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนี่ยิงไปแล้วเก้าประตูครับในขณะที่มาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยอย่างก็อย่างที่ทราบกันนะครับเพิ่งจะยิงในพรีเมียร์ลีกไปแค่สองลูกเท่านั้นเองฟอร์มนี่ผิดกันลิบลับครับ ทางออกที่ดีสุดของแมนยูนะครับก็คือขายมาคัสแรดฟอร์ดออกไปนะครับขายขายให้กับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงก็ได้แหมถ้าขายให้กับเปแอสเชนี่เราก็น่าจะได้เงินอยู่นะครับถึงแม้ว่าฟอร์มจะตกนี่ก็น่าจะได้ประมาณหนึ่งร้อยล้านเอาหนึ่งร้อยล้านปอนด์ตรงนั้นเนี่ยไปซื้อนักเตะศูนย์หน้าระดับโลกคนอื่นเข้าสู่ทีมดีกว่าครับ แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ